สวัสดีสมาชิก YouTube ช่องเพจหางานนะครับ มีงานมาอัปเดตกันสำหรับช่วงนี้รับสมัคร พนักงานขับรถบัสนะครับ รับส่งพนักงาน คุณสมบัติเพศชายอายุ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสอง ปี วุฒิการศึกษาม สาม ขึ้นไปครับ ผ่านเกณฑ์ทหารแล้ว วันทำงานครับ ทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์ หยุดทุกวันอาทิตย์ ทำงานขับรถบัสรับส่งพนักงานช่วงเช้าและช่วงเย็นเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อสอบถามที่ ศูนย์ เก้า แปด เดี๋ยวใส่ขีดให้หน่อยครับ เดี๋ยวงงนะฮะ ศูนย์ เก้า แปด ครับ สอง หก ห้า เจ็ด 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 สอง นะครับ แล้วก็ที่ ไลน์ ไลน์ นะครับ ไลน์ ก็เป็นเบอร์ครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด หก สี่ นะครับ บริษัทไทยหัวเว่ยแบตเตอรี่จำกัด มีรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับ รับสมัครพนักงานคนขับรถส่งพนักงานนะครับ เป็นรถบัสจำนวน สาม อัตราครับ เพศชายนะครับ บอกไปแล้วรายละเอียด มีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษครับ เอกสารที่ใช้ในการสมัครนะครับ สำเนาบัตรสำเนาบัตรประชาชนนะครับ สำเนาทะเบียนบ้าน มีใบขับขี่รถยนต์ชนิดทสองขึ้นไปนะครับ สำเนาวุฒิการศึกษา เอกสารการผ่านการเกณฑ์ทหารนะครับ สดสี่สาม หรือว่าสดแปดนะครับ เงินเดือนและสวัสดิการครับ มีเงินเดือน ห้าพัน บาทต่อเดือน มีค่าดูแลรถ สองพัน บาทต่อเดือน มีค่าเที่ยววันปกติ สามสิบ บาทต่อเที่ยว มีค่าเที่ยววันหยุด ห้าสิบ บาทต่อเที่ยวนะครับ มีค่า เค พี ไอ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน มีที่พักห้องพักให้ฟรีนะครับ จ่ายค่าน้ำค่าไฟเท่านั้น ท่านที่สนใจก็เบอร์ให้ไปแล้วนะครับ เบอร์ให้ไปแล้วนะ อีกรอบหนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า เจ็ด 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 สอง นะครับ รายได้เฉลี่ยรวมๆก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ หน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะครับ รับส่งพนักงานจากคอนโดเจริญศิลป์เมืองใหม่มาที่โรงงานนิคมอุตสาหกรรมเหมราชบ่อวินนะครับ หรือว่าซอยอันไลน์ซอยอันไลน์บ่อวินนะครับ เหมราชบ่อวินจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ดูแลความสะอาดรถบัสทั้งภายในและภายนอกครับ มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรถบัสนะครับ งานอื่นๆที่ทางหัวหน้างานมอบหมายครับ มีประสบการณ์ขับขี่รถรับส่งพนักงานนะครับ อดทนต่อแรงกดดันได้ สามารถร่วมงานกับพนักงานพม่า คนจีนได้ดี และก็มีใจรักในงานบริการนะครับ ตามนี้ครับ หลายคนมองหาอยู่นะ งานขับรถก็รีบเจอรีบเอามาฝาก ไม่ใช่รีบเจอ เจอแล้วรีบ <laughs> เหมือนผมก็รีบเหมือนกันนะ <laughs> เจอแล้วก็เลยรีบเอามาฝากคุณนะฮะ เพราะว่าหลายคนถามบอกว่าอยากพี่อยากได้งานขับรถ อยากได้งานขับรถ โอเค หามาให้แล้วนะครับ